หรือไม่นี่คือระบบโลจิสติกการขนน้ำมันเถื่อนของระหว่างประเทศอิหร่านแล้วก็ประเทศปากีสถานนะครับบอกว่าต่อปีเขาขนกันเป็นหลักพันล้านดอลลาร์เลยและเดี๋ยววันนี้
ต้อง ครับ
LOGISTICS MAN จะพาทุกท่านไปหาคำตอบครับว่าทำไมเขาต้องขนกันแบบนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกครับว่าประเทศอิหร่านเนี่ยมีน้ำมันล้นตลาดครับแต่ถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกทำให้ต้องหาทางลับๆครับในการส่งน้ำมันในฝั่งของปากีสถานเองก็ต้องการพลังงานเชื้อเพลิงราคาถูกมาใช้ในประเทศด้วยและสุดท้ายพอมี
ออก นะครับ
demand และ supply ครับก็เกิดเป็นกระบวนการการขนส่งด้วยรถแบบนี้แหละครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รถนะครับมีทางเรือสปีดโบ๊ทก็ทำได้เหมือนกันแต่เขาจะขนกันแบบดิบๆเถื่อนๆแบบนี้เลยครับมาถึงตรงนี้ทุกท่านจะสงสัยแล้วครับว่าน้ำมันเถื่อนนี่มันถูกกว่าปกติยังไงต้องบอกว่าถูกลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยกตัวอย่างน้ำมันเถื่อนบางพื้นที่ขายก็อยู่
น้ำมัน
สามสิบถึงสี่สิบ เซนต์ต่อลิตรหรือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับต่อลิตรและรู้หรือไม่ครับว่าน้ำมันเถื่อนจากอิหร่านคิดเป็นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่ใช้ในปากีสถานทั้งหมดทั้งประเทศเลยนะครับและสำหรับคนขับที่ขนน้ำมันแบบนี้ครับเขาจะเรียกว่าตัวเองว่า Baloch Fuel Runner นะครับซึ่งต้องวิ่งหนีทหารปากีสถานเป็นประจำเลยนะครับเพราะว่าต้องหนีจากการจับของเจ้าหน้าที่นั่นเองคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ใครชอบ
follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับสวัสดีครับ